ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ กลับมาพบรายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ วันนี้วันอาทิตย์พี่น้องครับผมเองก็ต้องเข้าไปที่ออฟฟิศนะครับที่พัฒนาการ15ก่อน นะครับหลังจากถ่ายทำรายการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็จะไปนั่งตัดต่อรายการที่ นะครับ ตึกนะ Pure Unity Center นะครับซึ่งอยู่ที่ถนนพระราม9นะซอยพระราม9 45นะครับ วันนี้ช่วงเช้านะครับก็ต้องอยู่ที่พัฒนาการก่อนนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะเงียบนะครับเนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับก็ขอให้จิตวิญญาณนะครับเราทั้งหลายทุกคนเนี่ยนะฮะมีความกระตือรือร้นนะครับ ทุกๆวัน นะครับอย่าเอาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเหตุรู้สึกห่อเหี่ยวใจ นะครับไม่ค่อยอยากจะอ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยอยากจะอธิษฐานนะ อย่าตกหลุมพรางพี่น้องครับก็เรียกว่า ใจที่ล่อลวงมันนันขาดนะฮะ เราเป็นคนของพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าสถิตกับเรานะฮะ พระเจ้าพร้อมที่จะฟื้นฟูนะฮะจิตวิญญาณเราอยู่เสมอทุกวันอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเราอ่านพระคำพระเจ้าแล้วผมมั่นใจครับ ถ้าคริสเตียนทุกคนพี่น้องครับจดจ่ออยู่ที่การภาวนาพระคำพระเจ้านะครับทั้งกลางวันกลางคืนรับรองฟื้นฟูแน่นอน พี่น้องครับ พี่น้องจะมารองานฟื้นฟูเหรอครับไม่มีเลยฮะใช่ไหมช่วงนี้ แม้แต่การมาประชุมนมัสการที่โบสถ์นะก็ยังมีปัญหาพี่น้องครับเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องการจัดงานฟื้นฟู นะครับ แต่ที่บอกไว้นะครับพี่น้องเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้า เมื่อเราเติมเต็มด้วยพระคำพระเจ้าทุกวันทุกวันนะพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่า พระคำพระเจ้ารอบคอบและก็ฟื้นฟูจิตวิญญาณ โดยนี้ผมมั่นใจพี่น้องครับ มั่นใจจริงๆนะครับขอเพียงแต่คริสเตียนทุกคนสัตย์ซื่อนะฮะในเรื่องการอ่านพระคัมภีร์ในแต่ละวัน อย่าปล่อยตัวปล่อยใจไปกับนะฮะความคิดตัวเอง คนที่พลาดนะครับล้มลงในความบาปเพราะไม่ได้ใช้ความคิดของพระเจ้า เมื่อไม่มีการโปรเทคนะจากความคิดพระเจ้าพี่น้องลองคิดสภาพดูสิครับ เพราะมารซาตานมันวนเวียนรอบเราดุจสิงห์คำรามใช่ไหมครับมันเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ และคนที่มันจะกัดกินได้คือคนที่ไม่มีความรู้ของพระเจ้า ดูนี้ทำให้นึกถึงถ้อยคำพระเจ้าที่บอกว่าประชากรของพระเจ้าจะถูกทำลายพี่น้อง เพราะขาดความรู้นะครับ วันนี้ก็ยังอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ในสถานการณ์ใดแล้วแต่พี่น้องครับวันนี้นะฮะถึงแม้พี่น้องมันอยู่ในความเจ็บป่วยไม่สบาย แต่อย่าให้เราขาดจากพระคำพระเจ้า ยึดพระคำพระเจ้าไว้พี่น้องครับ และรับการเติมเต็มที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับในแต่ละวันขอการเจิมพี่น้องครับทุกวัน นะ ผิดพลาดประการใดพี่น้องครับก็ขอพระเจ้าเมตตานะฮะสารภาพบาปต่อพระเจ้า อย่าเป็นคริสเตียนที่บ่มความบาปไว้ในใจอย่าเป็นคริสเตียนขี้เกียจอ่านคัมภีร์พี่น้องครับ แต่จงเป็นคริสเตียนที่ตอบสนองต่อพระดำรัสของพระเจ้านะฮะ และใช้เวลาวันนี้พี่น้องครับ ดูซิว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องเนี่ยจะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในด้านใดบ้างนะครับ ผมเองถึงแม้ว่าช่วงนี้เวลานี้พี่น้องครับ ไม่สามารถที่ไปเทศนานะตามคริสตจักรต่างๆได้นะครับแต่ว่าผมจะมีช่องทาง ที่ผมสามารถรับใช้พระเจ้าได้อยู่แล้วนะครับก็คือผมใช้เวลาในการถ่ายทำรายการ ตัดต่อนะครับพี่น้องบางครั้งก็ถ่ายทอดสดบางครั้งก็นำคลิปที่ตัดต่อมาแพร่ภาพนะครับและสื่อที่ทำไว้ใน Facebook และ YouTube นะฮะก็ยังเป็นประโยชน์เป็นพระพร นะพี่น้องก็สามารถที่เข้ามารับชมนะรีรันช่วงหลังได้ นะครับ เมื่อเช้ามีโอกาสที่อ่านคอมเมนต์กับพี่น้องที่โพสต์ไปใน YouTube นะครับ หลายคนก็เข้ามาบอกว่าโอ้อาจารย์ ยอมรับว่าเชื่อพระเจ้ามาเป็นปีพี่น้องครับแต่ก็ยัง อธิษฐานไม่ค่อยจะเป็น นะครับ และวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขามีโอกาสได้เสิร์ชก็มาเจอนะการสอนเรื่องการอธิษฐานของอาจารย์ฟูก็มีโอกาสได้ใช้เวลาในการศึกษาทำความเข้าใจ นะครับ เนี่ยพี่น้องก็อย่างที่พระคำของพระเจ้าหนุนใจว่าสิ่งที่เราทำไว้พี่น้องครับถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย แต่จะไร้ประโยชน์ก็หาไม่ได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์เป็นพระพรกับงานของพระเจ้าแน่นอน เดี๋ยวนี้ทำไมผมเลยหนุนใจพี่น้องว่าเวลาพี่น้องเฝ้าเดี่ยวนะครับพี่น้องลองเอาสิ่งที่ได้รับนะฮะมาโพสต์สิครับ อย่าไปคิดว่าเอ้ยเราโพสต์แล้วใครจะมาอ่านอย่าไปซีเรียสแบบนั้นพี่น้องครับ เราทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเราทำเพื่อที่จะให้งานพระเจ้าเนี่ยนะในประเทศไทยถูกขับเคลื่อนออกไปอย่างน้อยเรามีส่วนนะครับเป็นคนงานที่เราจะตอบสนองต่อพระดำรัสของพระเยซูคริสต์นะฮะ คำพยานชีวิตก็ดีนะข้อคิดหนุนใจที่พี่น้องได้รับจากพระเจ้านะครับจากการเฝ้าเดี่ยวแต่ละวันก็ดีนะครับโอเคพี่น้อง ตอนนี้ผมมาถึงซอยพัฒนาการ15นะครับ เดี๋ยววันนี้คงใช้เวลาอยู่กับสตูดิโอที่นี่ก่อน เนื่องจากว่าที่ ตึกนะฮะเพียวนะครับยังต้องมีการ renovate นะครับ เพราะฉะนั้นช่วง renovate นี่ก็คงจะมีปัญหาเรื่องเสียงแน่นอน นะครับเดี๋ยวนี้ ก็เลยยังต้องนะครับเอาอุปกรณ์นะครับ มาอยู่ที่นี่ชุดหนึ่งก่อนนะครับเพื่อใช้ในการบันทึกเสียงบันทึกภาพรายการต่างๆนะครับ โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวเราพบกันนะฮะ ช่วงระหว่างการเดินทางนะครับไปที่พระราม 9 45นะครับ วันนี้ ช่วงเช้านะครับขอลุยงานที่นี่ก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันครับ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาที่ห้องสตูดิโอนะครับตรงพัฒนาการซอย15นะครับผมก็เข้ามา เซตระบบไฟนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์เปิดเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าจะเป็นฉากสีเขียวนะครับเดี๋ยวที่ออฟฟิศใหม่เช่นเดียวกันพี่น้องครับก็จะใช้ผ้าสีเขียวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังอัปเดตนะครับในส่วนของ โปรแกรม OBS นะครับเพื่อใช้ในการบันทึกรายการ นะครับ เดี๋ยวรออัปเดตเสร็จนะครับผมก็จะบันทึกรายการนะครับทั้ง Bible Today แล้วก็ Bible Time นะครับ ให้เสร็จนะฮะแล้วเอาไฟล์ไปนั่งตัดต่อที่ นะครับตึกเพียวนะครับที่ พระราม 9 45 ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมทำรายการ2รายการเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งตัดต่อที่ออฟฟิศใหม่นะครับ ตรงตึกเพียวนะครับ Unity Center นะฮะ พระราม 9 นะครับ 45 นะครับ เนี่ยผมออกมาด้านหลังนะครับจากซอย 15 พัฒนาการ ก็มาทะลุนะครับซอยพัฒนาการ 17ในซอยนี้ก็เป็นที่ตั้งของคริสตจักรร่มเย็นนะครับ รถแท็กซี่คันนี้ จอดตรง ปากซอยเลยครับ โอเคพี่น้องครับเรากำลังเดินทางไปที่ตึก Pure Unity Center นะครับ ก็ไปลุยงานที่นู่นต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับสำหรับ การถ่ายทำทั้งสองรายการนะครับผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ นี่ถ้าเกิดเรามาถ่ายทำในสตูดิโอแบบนี้นะครับเอาไปตัดต่อเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะใส่รูปภาพใส่คลิปใส่ข้อความพีได้ นะครับ แต่ถ้าแบบถ่ายทอดสดแบบเต็มๆเลยนะฮะผมนั่งทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะเอาข้อความพีมาอินเสิร์ตให้กับพี่น้องได้ดู นะครับ ก็มันได้อย่างเสียอย่างครับก็คือถ่ายทอดสดไปก็ต้องไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการตัดต่อนะครับก็คือเสร็จจบแล้วจบเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าถ่ายทำใน CEO นะครับเรามีการเปลี่ยนฉากนะฮะ แล้วก็ สามารถที่จะดึงข้อมูลพีนะครับมาโพสต์นะฮะหรือพูดถึงเหตุการณ์บางอย่างในคัมภีร์ถ้ามีรูปนะครับก็สามารถเอารูปนะครับมาอินเสิร์ตให้กับพี่น้องได้รับชมได้นะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องครับ ก็ตอนแรกว่าจะเอา ขนอุปกรณ์มาทั้งหมดนะฮะจากพัฒนาการ 15 มาที่นี่ แต่จากการคำนวณแล้วพี่น้องครับเนื่องจากว่า เดี๋ยวพอมีการรีโนเวทนะฮะตัวอาคารนะฮะ คงจะมีเสียงดังนะครับ ผมก็คงไม่สามารถที่บันทึกรายการได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ช่วงที่ รีโนเวทนะครับตัวอาคารและช่วงที่ห้องทำงานผมยังไม่เสร็จนะครับ ก็คงต้องมาใช้ ห้อง CEO ที่ออฟฟิศเดิมก่อนนะครับ เพราะเสียงจะได้เงียบนะครับการถ่ายทำรายการจะออกมาจะได้มีประสิทธิภาพนะฮะ ก็หนุนใจพี่น้องครับวันนี้นะฮะถ้าท่านใดนะครับได้ข้อคิดดีๆจากคำเทศนานะครับพี่น้องมีโอกาสนำมาแชร์มาแบ่งปันนะครับ ผมก็หนุนใจพี่น้องอนุชนบางคนนะครับเขาบอกเขาอยากรับใช้พระเจ้า ผมว่าง่ายเลย นะอย่างเงี้ยคุณก็จดสรุปคำเทศนาของอาจารย์ของคุณนั่นแหละนะฮะวันนี้คุณฟังอาจารย์ เทศนานะครับออนไลน์ คุณก็จดออกมานะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ พอสังเขป และคุณก็มานั่ง จัดรายการสรุปคำเทศนาใช่ไหมฮะ สั้นๆนะครับ ก็ได้นะครับ เราอาจจะนี่อย่างเงี้ยมาตัดต่อใส่ข้อคัมภีร์เข้าไป นะหรือเราจะมีข้อคิดบางอย่างที่ได้รับแล้วก็สอดแทรกเข้าไป นะครับ ก็ทำเป็นพันธกิจของตัวเองได้นะครับ ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้พี่น้องครับเราไม่ต้องไปลงทุนว่าต้องถ่ายกับกล้องวิดีโอ และต้องมีโปรแกรมตัดต่อในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้มือถือเครื่องเดียวอยู่เลยครับ ถ่ายกับมือถือ นะฮะตัดต่อกับมือถือแล้วอัพขึ้น Facebook อัพลง YouTube ก็ได้นะเนี่ย และพี่น้องก็สามารถทำได้อย่างน้อยก็อาทิตย์ละ4ตอนแน่นอน นะครับได้อัพขึ้นเป็น playlist ไว้ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอาจารย์สอนอาจารย์เทศนะครับ ก็อาจจะได้มุมมองที่อาจจะดูแตกต่างกันนะครับ เราก็นำมาแชร์มาหนุนใจซึ่งกันและกันนะ หรือบางท่าน มีของประทานในการพูดภาษาอังกฤษได้ก็จัดเป็นรายการภาคภาษาอังกฤษไปเลย เอาคำเทศนาที่ได้มาสรุปเป็นนะครับคำสอนเป็นภาษาอังกฤษ นี่ก็ได้อีกเห็นไหม ไม่รู้นะมุมมองผมเนี่ยมันได้หมดอะ มันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำนะฮะ ถ้าพี่น้องตัดสินใจว่าจะทำก็ทำได้ครับ ส่วนไหนที่ยังทำไม่ได้ก็มาฝึกมาอบรมกันนะครับ ทางผมนะฮะก็ยินดีที่จะเป็นนะครับพี่เลี้ยงนะครับ แนะนำนะครับในการใช้มือถือถ่ายทำตัดต่อ นะครับหรือพี่น้องมีผู้เชี่ยวชาญในคริสตจักรพี่น้องอยู่แล้วนะครับก็ สอบถามกันไปนะครับและใช้เวลาในการฝึกอบรม จริงๆไอ้ตัวโปรแกรมไอ้แอปนะฮะในมือถือนะครับมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียกว่าสำเร็จรูปนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนพระราม 9แล้วนะครับพี่น้องกำลังมุ่งหน้าตรงไปที่ซอยพระราม 9 45 นะครับเรามุ่งหน้าตรงไปยังตึก เพียวนะฮะ Unity Center นะครับ ก็เป็นอาคารเดิมนะครับของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ ตอนนี้คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพพระเจ้าอวยพรนะฮะ ไปก่อสร้างนะครับ วิหารหลังใหม่ใหญ่โตเบ้อเริ่มเลยครับพี่น้องนะครับ จุได้ทราบว่าไม่ต่ำกว่า 3,000 คนนะครับ ที่นี่ จุได้ประมาณเต็มที่นะผมดูแล้วประมาณสัก800 คนนะครับถ้านั่งเบียดเบียดกันนะฮะ และที่ต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า คุณเพียวที่ซื้อตึกนี้เนี่ยครับได้รับนิมิตจากพระเจ้านะฮะ แล้วก็นิมิตที่ท่านได้รับนั้นก็เป็นนิมิตที่สอดคล้องกับความคิดของผมนะครับว่าคริสเตียนเราไม่ควรถือคณะนิกายเราควรร่วมรับใช้ด้วยกัน เพราะนั้นเราก็ใช้อาคารหลังนี้รีโนเวทใหม่นะครับพี่น้อง ที่พี่น้อง อาจจะต่างคณะนิกายนะเราได้มีโอกาสมารับใช้ร่วมกันในตึกนี้เพราะในตึกก็มีห้องย่อย นะ จัดเป็นห้องประชุมย่อยได้นะครับ ก็แล้วแต่แต่ละคริสตจักรนะครับที่จะมาดูแล้วก็ ทำสัญญาในการเช่านะครับพื้นที่ตัวอาคาร นะ เนี่ยตอนนี้เราเข้ามาในซอย 45 นะครับพระราม 9 45 เนี่ยตรงมาพี่น้องเข้ามาตรงมาก็อยู่ตรงโค้งพอดีง่ายๆนะฮะ ตรงสุดโค้งนะครับแต่พี่น้องตรงไปไม่ได้นะฮะต้องเลี้ยวซ้ายเราจะมีป้ายดอกสอนให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็หาที่จอด นะครับ ไม่ยากพี่น้องครับไม่ยากนะครับตรงมาเลยนะฮะ โอเคนะพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตัดต่อให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวคืนนี้ 1 ทุ่มครึ่งเราพบกันทั้งรายการ Bible Today กับ Bible Time นะครับ เอาละครับวันนี้เนี่ยขอให้จอดฝั่งนี้นะฮะ ซอยนี้นะครับต้องจอดให้ถูกนะครับ วันคี่วันคู่นะฮะจอดสลับกันให้ดี ผมเองก็ต้องระวังต้นไม้ด้วยพี่น้องครับเพราะว่าการจอดใต้ต้นไม้บางทีกิ่งไม้เนี่ยมันก็ยื่นออกมานะอาจจะมีปัญหากับตัวถังรถได้โอเคพี่น้องครับแจ้งพันครับสวัสดีครับ